เขาเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้ว น้องอ้อยเข้าวันที่ยี่สิบสาม นั่งกินข้าวอยู่อยู่ดีปิ้งเปิดดู
เฮกันทั้งบ้าน
เอาแต่แรก
ต้องต้องต้องนับเลยเหรอ
นับนับนับ นับเลยนับเลยหนึ่งสองสามนี่คงจะยาวไกลคงจะยาวนานพอสมควร
หนึ่ง สาม คงไม่ต่อนะ
เครื่องเสียงจัดเต็มคาราโอเกะจัดให้พร้อมแล้วนะครับน้องอ้อยน้องอ้อย
อืมนี่ค่ะ นะพอแล้วนะคะจ้าเธอก็แต่งตัวเท่เนอะลุงเน้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีข่าวดีมาบอกว่ายังไง
ว่า
เงินเดือนออกแล้ว
เย้
เงินน้องอ้อยเงินเดือนออกวันนี้จะพาลุงเด่นมา
จ้า ไปกินตำบักหุ่งจ้า
คือวันนี้น้องอ้อยจะลุงเด่นอ่ะจะเอาดีวัวมาส่งทั่วจังหวัดเชียงรายนะมันมีร้านขาประจำอยู่ที่อำเภอเทิงอำเภอพญาเมงรายอำเภอหลายๆร้านเนี่ยแต่ว่าผ่านบ่อยมากร้านเนี่ยส้มตำใหญ่ฮักยังไม่ได้บอกเจ้าของสวัสดีเจ้าของร้านเขานะเขาอาจจะงงนะน้องอ้อย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ยัง ค่ะ
เพราะเรา
<laughs> จะโละมาท้ายเลยนะจ้า
ว่าเรามาก็ถ่ายเลย
อืม
วันนี้ดีใจกับน้องอ้อยนะ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ
เงินเดือนออก
ขอบคุณค่ะ
ออกเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวค่อยติดตามใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ ยังไม่รู้เลย
ยังไม่บอกยังไม่บอกเดี๋ยวน้องอ้อยจะบอกว่า
<laughs> อืม
เงินเดือนเดือนแรกออกแล้วค่ะเอ
ค่ะเออลุงเด่นพามากินอ๋อพาลุงเด่นมากินส้มตำก่อน
อ นี่นี่นี่
ลุ้นลุ้นลุ้น
ตำป่ายายครับครับมาขอถ่ายคลิปหน่อยด้วยครับเด้อ
จ้า
เคยมาถ่ายกับอันนี้รอบนึงละวันรอบก่อนนู่นน่ะ ก่อนตอนร้านอยู่พุ่นโอ้โหนี่ ที่นี่ไฮไลท์ของเขาคือนี่นี่มาดูไก่เขานี่ ดู
สวัสดีค่ะ
ไก่ทั้งหมู
ค่ะ
ครับ
เจเจ
นี่นี่นี่ยายฮักนี่
แวะทานข้าวกัน
เป็นไก่เป็นตาแสบแท้
หอมหอมหอม
เมื่อก่อนเขาสาขาเขาเปิดอยู่นู่นเขาเปิดร้านอยู่ตรงนู้นแต่ว่าตอนนี้เขาก็ย้ายมาที่นี่ถ้ามาตอนเที่ยงนี่ไม่มีไม่มีที่นั่งนะบอกให้ให้ก่อนรถจอดยาวไว้นู่นน่ะ
อ๋อ
เขามีเป็นซุ้มๆมี กี่ซุ้มนะน้องอ้อยเนี่ยเกือบยี่สิบซุ้มอ่ะ
โอ้ยน้องอ้อยกำลังมาครั้งแรกครั้งแรก
เอาตำปลาเนี่ยฮักกันเหรอครับครกนึง
จ้า
กินเต็มที่เงินเดือนออกวันนี้
เอาเอาใหม่นะเต็มที่เสียงดัง
กินเต็มที่เงินเดือนออก
ใจะเย็นใจะเย็นเดือนแรก
เออ มามาดูใกล้ๆเอาเอาไก่ด้วยเอาไก่เอาหมู อืมโอ้เป็นตะแซ่บลง
หมูย่างเป็นน้ำซุปค่ะ
หมูย่างน้ำตกป่ะครับนี่
หน่อไม้ด้วย
ซุปหน่อไม้มีซุปหน่อไม้มีตำป่ามี หมูน้ำตก อันนี้ซุปอีกยังครับตับนี่
ยังเลยจ้า
อืม โอ้
จังไดดี
ไก่กับเป็ดตะแซ่บ เป็นตะแซ่บเนาะ
โอ้
อืม
หอมหอมหอม
น้อยเอาเลยเอาไก่เลยล่ะ
เอาไก่เนาะ เอาไก่ตำดีกว่า
ไก่นี่ อันนี้ไก่นี่ไม่จักบาทครับนี่
เป็นไงหาซิปครับผม
อันนี้ห้าสิบบาทอืม
ลุงเรียนอะไรยังอีก
นี่ไก่ห้าสิบบาท
ให้ลุงเด่นเลือกเลยวันนี้วันนี้ลุงเด่นเลือกเลยวันนี้
นะ <laughs> เอาตำปลาหนึ่งครกแล้วก็เอาหมูน้ำตกด้วยเราน่ากินมากเลยเนี่ยเอาน้ำตกหนึ่งจาน แล้วซุปหน่อไม้ด้วย แล้วไก่อันนี้พอละ
ค่ะ
นะตามไปดูไปดูยายฮักเขาตำส้มตำเลยนะ
อืม
นั่งซุ่มใดจ้ะ
นั่งซุ่มไหนดี
นั่นอยู่ทางพุ่นจ้ะ
ได้ที่ตำหงถ่ายกันทั้งพี่ อุ้ย หอมห่วยห่วยๆเลยปลาร้า
ง่ายจ้ะ
หิวข้าวไปกินข้าวจากบ้านมา
อืมข้าว
คือ ท้องไว้เพื่อจะมากินร้านนี้นะ
อ๋อ อืมยังไม่กินเลยเอายังไม่ได้กินนี่กี่โมงแล้วนี่สิบโมง
สิบโมงกว่าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย
ถ้า ถ้ามาเที่ยงนี่บ่ฮู้สิได้มีมังนังบ่เนาะ
ที่นี่ร้านนี่เขาบริการอย่างนี้ด้วยนะน้อยดูนี่ดูนี่ดูนี่ตะกร้านี่คือเวลาใคร
ค่ะ ค่ะค่ะ นี่
เอ่อจะ
แจกแจกติ๊บแจกติ๊บ
เอาแจกแจกที่ด้วยนะ เอาเงินเขามีเงินให้ด้วยใครมากินส้มตำอร่อยเขาก็แถมให้อยากหยิบเท่าไหร่ก็หยิบตามใจเลย
เอามา อืม อืมหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยมันค่ะนะ
หยิบตามใจ หยิบแล้วแล้วก็ไปเจอกันที่สถานีตำรวจไอ
ไปเจอสามดาวใช่ไหม
อำเภอพญาเมงรายนี่
ค่ะค่ะค่ะคุณนะแต่ว่าคงเดี๋ยวรอดูหน้าตานะคะ ไก่ย่างหมูน้ำตกแล้วก็ส้มตำของเฮา ดิ
สุดเลยจ้ะนั่งเลยเบิดเลย
คนนะแป๊บสองสามสี่คนตะเอาเลยค่ะเลยอุ้ยตำป่าแยกเป็นชุด
จ้า
ตำป่า
ไว้แล้ว
จ้า
เคียงบ่มาทางที่หรือมาทางที่ แม่ข่าบอกอีสานบ่
ใส่ขนมจีนคนอีสานแล้วเนาะมานี่
แม่ข่า
จ้าคนอีสานหมดเลยจ้า
อืม อีสานทางไหนจ้ะนี่ มาแต่ทางไหน
ที่ว่าเกิดอยู่นี่ก็แม่นจ้า
คือบ้านหลังหวายแหละ
ก็บ้านละหวายนี่แหละจิ
จ้าจ้า
อืมตำป่าของเฮา
ก็บ้านหนองหวายก็มาอยู่พี่หลายเลยล่ะจ้ะ
อืมจ้ะ
นี่ก็มาแต่บ้านหลังหวายแหละ
อันนี้ก็บ้านละหวายจ้า
สาวบ้านหลังหวายนี่นี่
ว่า ก็พ่อเพิ่นงามหลาย
สาวบ้านละหวาย
ครับสาวหลังหวายเด้
นี่เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็อยู่บ้านหนองหวายกัน
อืม อืม โอ้มันยายยืด อ๋อ ก็ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันบ้านอ้อยก็อยู่แถวๆนั่นนะ ซอยวัดซอยวัด
ตำป่านี่จานเท่าไหร่ครับนี่
จ้ะ
สี่สิบบาทค่ะขาย
อ
สี่สิบบาทเอง
ไม่แพง
ืม
น้อยดูจานมันเริ่มเลย
จ้า
เบอร์เด้อเบอร์เด้อกินให้เบิดเด้อลุงเด่น
สี่สิบบาทจ้า
โอ้ แต่แซ่บน้ำลายไหลหิวข้าวมาก
เปิดร้านน้ำลายไหลทางคุณ ลุงเด่นน้ำลายไหลทางคุณละ
กว่าจะมาถึงร้านนี้ได้เนาะ
อืม
จ้า
โอ
ฝากฝากดีวัวขายได้ป่ะครับนี่
้ <laughs> ดีวัวใส่ตะบักฮงดิ
ดีวัว รอบก่อนจำได้ป่ะที่ผมเอาดีวัวให้จำได้ป่ะ
อืม
จ้าจำได้
อา
แซ่บบอดี่วัว
จ้าจ้ายังเพิ่นเพิ่นจะซื้อมากิน
ไปแล้วไปแล้ว เอานั่งใส่
อ่
เรื่อยๆจ้าที่
ดีฮะ
านี่
ลูกค้าเพิ่นก็ขอกินเลย
ฝากดีเอาเลยโฆษณาเลยค่ะฝากดีวัวขายร้านส้มตำ
นี่ ขายได้ฝากไม่ได้บอคือมามาเก็บเงินทีหลัง
ได้ได้ได้ อืม
ได้จ้าแต่แต่ว่ามันบ่
นี่ฝากก็นี่
balance กันเด้อล่ะเนาะ
อืม
จังหวะเออแมนยูแหละมันบอกเขามันบอกมีต้องมีลาบ
นั่นดิ
มันบ่เข้ากัน
เนาะ
ได้เดี๋ยวลุงเด่นกับ
เด้อ
ขายลาบน้ำครับขายลาบขายก้อยน้ำ
เนี่ยน่ะขายแล้ว
บ่มีมือเฮ็ด
พอมีมือ
ว่าบ่มีเฮ็ดมาเลยจานคนนั้นทั้งบางกะ
ดูดูส้มตำเขาน่ะวันหนึ่งขายได้เป็น
อืม ถังใหญ่ๆ โอเค
ไก่ดูดูไก่เขาที่เขาหมักไว้เนี่ยดูน้อย
น้ำลายไหลละ
เราดูดิเนาะ วันหนึ่งขายไม่ใช่น้อยๆนะ
ตับ หลายเด่น
อืม ไป
เวิร์นเครื่องปีกเครื่องแบบ
ไปไปรอกินส้มตำดีกว่า ครับหิวข้าวมากเลยมาดูน้อยนี่ตำป่าสี่สิบบาทเองตำป่าใหญ่ฮักครับโอ้แมลงวันเยอะมากเลยมันเป็น มันหอมครับแล้วก็นี่ก็เป็นไก่ทำไมมันสีเป็นอย่างเงี้ย แสงเออนี่ไงนี่ครับไก่ย่างเรา
ต้องใช้แสงธรรมชาตินะลุงเด่น
ธรรมชาติแล้วเขาก็มีผักไปบ้านๆนี่
ปาด เร็วมาก
โอ้นี่ซุปหน่อไม้
โอ้สุดละไม่
โอ้ซุปหน่อไม้นี่เป็นตะแซ่บครับ ดู
มักแบบนี้
หน้าตาของซุปหน่อไม้ครับนี่กินกับข้าวเลยนะวันนี้นะ แล้วข้าวเหนียวเขาก็เสิร์ฟมาอย่างนี้เดี๋ยวดูข้าวเหนียวหน่อย
นี่เหรอ
นี่นี่ ข้าวเหนียวเขาก็เสิร์ฟมาเป็นอย่างนี้เลยครับนี่ข้าวเหนียวใส่กระติบใส่ห่อแบบใบตองมาให้เราได้ชิมกันครับ มาเลยพี่น้องเด้อหิวข้าวครับ
ดูดาวกันเนาะ
ตำป่ายายฮักอยู่ถนนเส้น ถ้ามันอำเภอพญาเมงรายเนี่ยมันจะทะลุไปทางเชียงของแล้วนะ ให้ปักหมุดคำว่าสภเวียงเอ้ยสภสถานีตำรวจภูธร อำเภอพญาเมงรายมันอยู่เส้นเดียวกันตรงมาอีกประมาณสักสี่ห้ากิโลเนี่ยก็จะมาถึง
อ๋อ
มันอยู่บ้านอย่างครับนี่ นี่บ้านอย่างครับนี่
บ้านเราจ้ะ
บ้านเรา
อ๋อ
บ้านเราน้องบัวคำค่ะ
อ๋อ
อืมครับดูข้าวเหนียวของข้าวขาว
กะบ้านจะบ่อนไป
ก็บ้านเดียวกันนี่แหละจ้ะ
ทางนี้เหรอ
ครับ
เอาแม่นบ่
โอ้
บ้านอายุหันอาเสิร์ต บ้าน ตีโรงเรียน
นี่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 
ไม่ได้มาโดนละทางเนี่ย
นี่คอหมูย่างที่เขาย่างเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ต้องจกหมูโอ้เป็นตาแซ่บไหม
เอาผักออก
กับข้าวก็ไม่ได้แพงครับ
นะเถอะ
ตำป่าเบอเริ่มเทิมสี่สิบบาท กินกันเด้อหิวข้าว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไหนนะกินข้าวเสร็จเดี๋ยวน้องอ้อยจะพาไปกดตังเงินเดือนน้องอ้อยออกเดือนแรก
กดตังก่อน ลุ้นลุ้นดูว่าจะได้กี่บาท
อืม
แต่ก็ขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ติดตามและให้กำลังใจใจหลายๆ
อืม
ไม่ทำน้ำตก
โอ
อืมน่ากินไหมดูอืม
้ย
คอหมูย่างแบบย่างแบบฉ่ำๆเลยอืมแซ่บแซ่บแซ่บอีหลีครับ แซ่บหลาย
ซึมซึมซึม
ดู
ยินดีหลายเด้อเดือนเงินเงินเดือนเด้นี่กินเงินเดือนได้มือนี่
โอ้เงินเดือนเงินเดือนออกกินเงินเดือนออกเนาะโอ้ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนี่เบิ่งดู
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
นี่
เงินเดือนเดือนแรกดีใจก็ได้เงินเงินล้าน ตื่นเต้นตื่นเต้น
เงินเดือนออกเดือนแรกน้องอ้อยกรี๊ดแตกเลยอ่ะอยู่ดีมีข้อความเข้า
เอาแล้วลุ้นกดดูทุกวันเลย
อ่ะ
กดทุกๆชั่วโมงอ่ะลุงเด่นลุงเด่นว่ามันออกมันออกกดอยู่นั่นแหละ
อ่ะ
ลุ้นลุ้นเงินเดือนออก
เช็คเงินเดือนออกเช็คธนาคารในในมือถือ เช็คทุกสิบนาทีอ่ะ
ก็ลุงเด่นว่า
นั่งอยู่ก็
อืม ลุงเด่นว่าธนาคารนี้เขาไม่ใช้กันนะน้องอ้อยแล้วก็เราเราก็กังวลไง
อืม
กังวลว่าจะไม่เข้า
คนอื่นเขาเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองแล้ว น้องอ้อยเข้าวันที่ยี่สิบสาม นั่งกินข้าวอยู่อยู่ดีปิ้งเปิดดู เย้
เฮกันทั้งบ้าน ยิ่งกว่าเสียมวยนี่
อืม อืมแซ่บแซ่บ
อืม
ไก่เบิ้งไก่เบิ้ง ไก่ย่างใหม่ๆควันตลบอบอวนเต็มถนนนะครับขับรถมาเจอเถอะ นี่เป็นซุ่มซุ่มนี่แหละ
แล้วกลับไปได้น้ำหอมใหม่เลย
ครับ อืม
อืมน้ำหอมใหม่
ไก่กับหวานหวานไก่มักดีแซ่บอยู่
อืมน้ำใหม่แบบอีสานอีหลีบ่แม่นแบบเปรี้ยวๆเนาะลุงเนี่ย
อืม ครับ
ขานั่งมัน พอเปลี่ยนให้นั่งก่อนมันไม่สวง
ไม่ถ่วงเนาะ
อืมมันไม่สวง
วันนี้เงินเดือนออกเราเที่ยวทั้งวันนะครับ กะว่ากลับถึงบ้านมืด
อืม
วันนี้ วันนี้ผมจะเอาดีวัวไปส่งถึงอำเภอเชียงคำที่จังหวัดพะเยาเนี่ย
วันนี้มาส่ง
เดี๋ยวเราไปติดตามดูด้วยกันว่าเราจะไปส่งให้ใครแล้ว ในช่องน้องเด่นนะว่าจะเป็นแบบไหนรอติดตามครับ
เดี๋ยวรอดูน้องอ้อยไปกดตังค์นะคะเดือนแรกจ้ะ
อืมอืม เดี๋ยวตามไปดูว่าน้องอ้อยได้เงินกี่บาทต้องรอดู
ลุ้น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 
ผ่านมาที่อำเภอพญาเม็งรายแวะมาชิมนะครับอร่อยมาก
ค่ะ
น้องเด่นการันตี
ค่ะเดี๋ยวเราตามดูนะคะเดี๋ยวกินแล้ว
ครับ โอ้
ยังไม่เบิร์ดแล้ว
แซ่บหลาย <laughs> สาใจมากเลยครับเรามาชิมดูอันนี้อร่อยมากน้ำตกเนี่ยคอจากคอหมูย่างนี่แซ่บมากแซ่บเวอร์
ไก่ย่างก็อร่อย ซุปหน่อไม้ก็อร่อย
ซุปหน่อไม้นี่แบบแบบอาหารแบบบ้านๆเลยนะอร่อย
เขาเบิร์ดห่อหนึ่งแล้วลุงเด่น
ครับ โอ้ปิ้งไก่ก็นุ่มทุกอย่างอร่อยครับแต่ว่าเราจะกินหมดจะไม่ได้นะเพราะว่า
อืม
วันนี้เรามีหลายร้านที่เราจะต้องไปรีวิวกันก็ ชิมร้านนู้นหน่อยนี่หน่อยแต่ว่านี่เด็ดครับเป็นข้าวเช้าที่อร่อยมากไปตามไปดูดีกว่าน้องอ้อยเงินเดือนออกแล้วนะ
ค่ะ อื มขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ จ้า สองร้อยสิบบาท เนี่ยบอกว่าสิเลี้ยงลุงเด่นแต่ว่าบอกยืมเงินลุงเด่นใจก่อน สองร้อยสิบบาทจ้า
ฮะ
สองร้อยสิบบาทป้า
สองร้อยสิบบาททำไมถูกจังเลย
กันทั้งว่า
นี่ลดไหม
เอ้าปาด
ไม่ไม่ทำเฉยๆว่าทำไม
ไม่ใช่มันถูก
มาถูก
อืม
คือไก่ไก่ย่าง
สอง ค่ะ
ซุปหน่อไม้ น้ำตกหมู
น้ำตกอีก
แล้วก็อะไรอีกเมื่อกี้
ต้มส้มตำ
ส้มตำตำป่าสองร้อยสิบบาทไม่ต้องลดครับถูกมาก
ตำปลาอืม อืม
โอ้นี่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมได้เลยครับ
อืมค่ะ ค่ะมาเด้อจ้าเด้อ
โอ้ ผมกล่าวว่าประมาณสี่ร้อยนะห้าร้อยนะเมื่อกี้
อืม โอ้ยมีหอดเพ
โอ้ขอบคุณอะไรครับ
เพพ่อยน้ำหนอ
โอ้
<laughs> เออมาว่ายืมเงินลุงเด่นแล้ว
แต่ อ๋อนี่ของจ่ายจ่ายเคแบงก์ก็ได้อืมจ่ายได้หมดเลยส้มตำป่ายายฮักมาชิมดูด้วยกัน
อืม โอเค ค่ะ
จ้าโอ้คนละครึ่งก็ได้
โอ้ใช่ละ
นี่เมื่อกี้ลืมบอกเลยจ่ายคนละครึ่งซะหน่อย
ทานเนี่ยอืม ไม่ทันแล้วลุงเด่น
ไม่ทันละ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเดินทางต่อจะไปหลายที่อยู่เนาะ
ไป เต็มจานนั้นสองร้อยสิบบาทเองน้อย
ค่ะ อิ่มอิ่มอิ่มค่ะ
ถูกมากถูกเวอร์
ค่ะ
อร่อยแซ่บด้วย
ไปไปไปเดี๋ยวไปกดตังค์ใช้หนี่ลุงเด่นก่อน
ไปไป ไปไปไป
ส่ง ส่งของเสร็จแล้วลุงเด่นไปไหนนี่
ส่งของเสร็จแล้วมามารอดูหน่อยมาถึงแล้วครับเอ่อ
มา
ตู้มาหาตู้ เอ ที เอ็ม น้องอ้อยจะกดเงินเดือนนะ
หาตู้เทเอ็มตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นขนาด
โอ้โห ถึงแล้วนะใกล้แล้วยัง
แล้วตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเงินเดือนออก
เงินเดือนออกค่ะเงินเดือนออก
โอ้ ตายตาย
โอ้ย
เมื่อคืนนี้นี่
ไปไหนต่อนี่ลุงเด่นไม่ไง
ไม่กลับบ้านแล้ว เงินเดือนออก
ปกติลุงเด่นจะกลับบ้านใช่ไหม
วันนี้ไม่กลับแล้วรอน้องอ้อย
อืม
ตอนเมื่อกี้กินส้มตำตอนนี้เริ่มจะ
อะไรลุงเด่น
หิวอีกแล้วนะ
ไม่ถึงชั่วโมงเลย
หิวอีกแล้วครับเพราะว่า แม่เลี้ยงมาเองไง
แม่เลี้ยงมาเองอ่ะ
เดี๋ยวรออุ๊ยรอคิวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
นี่
เต้นเต้นเต้น
เนี่ยฟังเสียงดิ เนี่ย
รู้สึกลุงเด่นจะตื่นเต้นกับเพื่อนเลยนะ
ดังทั้งนั้นน่ะ ติ้งติ้งติ้งน่ะแหมตัวเองล่ะ
เอ๊ะ
เมื่อวานน้อยเย้ ไปดูนี้น้องอ้อยจะได้เท่าไหร่วะวันนี้
ลุ้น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 
กี่หลักดูมือสั่นแล้ว
เนี่ย สั่นสั่นสั่น
มือสั่นแล้ว
เตรียมกระเป๋าไว้รอแล้ว
เงินเดือนออกเดือนแรกจะเลี้ยงอะไรอีกเนาะ จะเลี้ยงอะไรอีกเนาะ
คุยลุงเด่นคุยกับใคร
มีใครได้ยินไหมครับ มีคนเงินเดือนออก
ดีดีนะที่หันหน้าไปฝั่งนู้น
จะเลี้ยงอะไรอีกเนาะ
แหมเป็นนี่แหละเดี๋ยวไปส่งรีวัวกับลุงเด่นนี่แหละ
นี่ เออ ผมจะผมเป็นลาบก็ได้นะอ้อยเป็น ตัวพี่เป็นลาบตัวน้องเป็น
เป็นโค้งนะ เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ
<laughs> เฮ้ยมาถึงอำเภอเทิงต้องกินเลี้ยงกุ้งมั้งเนี่ย
อื
ที่อำเภอเทิงของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเขามันเป็นแหล่งเลี้ยงกุ้งนะครับกุ้งกล้ามกรามตัวใหญ่ๆเลย
ม
เจ้าของเงินเดือนออกมาอยู่ตากแดดหน่อยสิอยู่เป็นหน้ามืดอยู่ในนั่นแหละออกมาให้หน้าใสๆหน่อย
อืมอ๋อ
ดูคนมีตังก็อย่างนี้นะครับหน้าตานี่ออร่า
ว่าจะ เอาได้เลยใช่ไหม
แสงออกแสงออก โอ้โหผมต้องมือสั่นก็ได้
ตื่นเต้นจริงตื่นเต้นจริง
มือสั่นระวังมือสั่น
อืมรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
เอ ที เอ็ม อันนี้ใช่ไหม
อันนี้แหละอันนี้แหละ
อ๋ออย่าไปหยิบผิดอันมานะ เรามาดูเดี๋ยวรอติดตาม
นี่น้องอ้อยก็ทำได้สามเดือนเอาเอาถ้าถ้าเต็มเต็มที่ก็คือสองเดือนกว่าๆที่ตั้งใจที่ว่าทำคลิปออกมา
อ่าน้องอ้อยนี่ทำ YouTube มาได้สองเดือนกว่าๆนะครับก็เดือนแรกก็ผ่านกฎเกณฑ์เลยเนาะ
ค่ะค่ะเดือนแรกผ่านเกณฑ์
เดือนแรกก็ผ่านกฎเลยเดือนที่สองมา ก็ได้เงินเดือนออกเลยแต่ว่าจะได้เท่าไหร่ ตรงนี้ทุกคนรอดูมากเลยเท่าไหร่ นี่กี่หลักอะ
ฮะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหกหลัก
หกหลักพอไม่พูด
หกหลัก
ถ้าหกหลักนี่อ้อยไม่มาแล้วกับลุงเด่น
เอามาเอาได้หกหลักลืมลุงเด่นแล้วครับ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นสี่หลักพอค่ะสี่หลักเดือนแรก
สี่เดือนแรกได้สี่หลักหน่วยสิบร้อยหมื่น
พัน
ฮะ
พันพันพัน
มัน
เดือนแรกเดือนแรก
ตื่นเต้นแทน เฮ้ยตู้เสียว่ะ ทำสองเดือนกว่าครับ ผ่านกฎเฉยเลยได้เงินเดือนด้วยโอ้
ก็ได้ทีมงานได้ที่ปรึกษาขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนน้องอ้อยให้กำลังใจให้คำแนะนำอะไรต่างๆน้องอ้อยก็ปรับปรุงแก้ไขเรื่อยๆก็
ครับ อ่า ครับ ผมว่าทีมงานน่าจะเอามือปิดไมค์ไว้ตอนปิดรูไมค์ไว้นั่นน่ะปิดรูแบบ
ได้ไหม
ปิดรูเสียงไมค์ไว้น่ะ อะไรยังได้ยัง
ตื่นเต้น
ฮะ ตื่นเต้นยิ่งกว่าเขาไปกินทหารอีกนะ
รอใบดำใบแดง
เออ เอาละครับน้องอ้อย โอ้ ดูรหัสไว้นะสี่สองเจ็ดแปด ลุ้นครับอยู่ข้างหลังก็ลุ้นตามครับน้องอ้อยยังไม่บอกไงว่าได้เท่าไหร่แต่เขาจะกดมาให้ดู วันนี้ว่าน้องให้ได้เงินเดือนเดือนแรกกี่บาท เป็นกำลังใจให้น้องอ้อยนะครับ เดี๋ยวเงินเดือนออกเดือนแรกใช้ให้หมดใช้ให้หมดในวันเดียว <laughs> อย่าให้เหลือเดี๋ยวมันจะไม่ดีโอ้ยอย่าเพิ่งเอาซ่อนนี่มาโชว์ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่หลักสี่หลัก
โอ้ลืมรหัส เอ ที เอ็ม ครับตอนนี้น้องอ้อยเรา ลืมรหัส เอ ที เอ็ม ตัวเองครับ อย่าเพิ่งเอาซ่อน
เออ
อย่าเพิ่งเอาเงินซ่อน
เอาไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อนเอ้า
มาดูแล้วมาดูแล้วโอ ยไม่ได้ย้อนแสงไหมย้อนแสงไหม
เอามาเลยนี่นี่นี่
เอาไปแดดหน่อยเอามาแดดหน่อย
เอาเด็ดหน่อย
โอ้
เรียน
เงินเดือนออกเดือนแรก
ต้องต้องต้องนับเลย
นับนับนับ นับเลยนับเลย
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สามสี่
สี่
ห้าหกเจ็ด
ห้าหก เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้าโอ้
หลักสี่หลักสี่
นี่ดู โอ้นี่
เดี๋ยวจะ
หอมหอม
เอาของ
ดู เงินเดือนออกเดือนแรกครับกดถ่ายภาพนิ่งด้วยครับ ชืบเห็นไหมนี่เงินเดือนออกเดือนแรกปาดก็
สาธุ
ใช้ให้หมดในวันเดียว
โอ้ยเป็นทุนต่อเหอะ
ใช้ให้หมดในวันนี้ไปเลยโอ้ย
เอ้
หอมหอมเงินเนี่ย
ค่ะ
หอมหอมเยอะเลย
ปล่อยได้แล้วปล่อยได้
ขอบคุณนะอ้อยนะขอบคุณนะอ้อยนะ
ปล่อยได้แล้วปล่อย
เอ้าไม่ใช่ของพี่เหรอนี่หักค่าหัวคิวสองพันนะครับเพราะว่าอุตส่าห์ช่วยมาตั้งหลายเดือนแล้วเนาะ
เอาเป็นพระเอกใช่ไหม
อ่าเป็นพระเอกให้นะน้องอ้อย
ค่ะ ค่ะ
ขอขอสองพันได้ไหมเนี่ยพระเอกเนี่ย
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันน้ำมันน้องอ้อย
เออ เออ
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
สุดยอด ยังไม่ปิดคลิปนะ ต้องใช้ก่อนวันนี้อย่างต่ำก็ต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ
ไม่กลับบ้านเลยใช่ไหมลุงเดชวันนี้
ไม่กลับไม่กลับ เดี๋ยวเอากุ้งปะไปกินกุ้งก่อนปะ
โอเคโอเคเดินทางต่อค่ะค่ะได้ได้ได้ ค่ะหลังจากที่ไปส่งของกับลุงเด่นมาเรียบร้อยแล้วก็ได้แวะมาปาร์ตี้ที่บ้านไหมลุงเด่นนิดนึง กะ กะทำเมนูเล็กๆน้อยๆกัน กะทักทายผลยายท่านค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในพอดีลุงเด่นเตรียมของอยู่ในบ้าน ได้ห้อยมาด้วยไม่อันนึง ยายท่านก็กำลังคุยกับช้างอยู่ เดี๋ยวน้องอ้อยก็จะไป ออเดิร์ฟเล็กๆน้อยๆในบ้าน นี่หน่อย เด้ อ้าวที่ไหนนี่ที่นี่ที่ไหน
เตรียมตัวฉลองยังตัวฉลองนะเตรียมตัวฉลองเงินเดือนน้องน้องอ้อยออก
อืม มากินออเดิร์ฟนี่นี่น้อยๆมาเบิ่งบ้านใหม่ลุงเด่น
ฉลองเงินเดือนออกกินอะไรดีน้องอ้อยกินมะม่วงเปรี้ยว
อืม กินมะม่วง <laughs> กินมะม่วงเปรี้ยวพอแล้ว
เดี๋ยวแม่น้องอ้อยทำมะม่วงน้ำปลาหวานให้กินนะกลับมาถึงบ้านใหม่โรงเรียนแล้วยังไม่เสร็จเลย
ค่ะ เจ้ามา
เราเรานี่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นรูป ซีอิ๊วน้ำปลาผงชูรส
เป็นด้วย อืม
มาไว้สามสิบบาทเนี่ย
ค่ะ อ๋อสามสิบบาทไม่ใช่
เฮ้ยคนละครึ่งคนละครึ่งโครงการคนละครึ่ง
<laughs> อืมค่ะ
คืนนี้คงจะยาวไกลคงจะยาวนานพอสมควร
คงไม่ต่อนะ
เครื่องเสียงจัดเต็มคาราโอเกะจัดให้พร้อมแล้วนะครับน้องอ้อยน้องอ้อย
อืมอืมค่ะ
คืนนี้คือ
อืม
ไม่สลบไม่กลับ เพราะว่าแม่
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอลุงเด่น
แม่เลี้ยงอ้อยมาเองฉลองเงินเดือน้ออกเนาะ
เอ ย
คืนนี้
ค่ะก็
คือเราจัดเต็มครับแสงสีเสียงนะแบบจัดหนักจัดเต็มครับวันนี้โอ้โหสั่ง
อืม ค่ะ โอ้ยแสงแสงไฟสาดแล้วด้านหลังส่องมาแล้ว <laughs> อันไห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 นแสงมาแล้วแสงมาแล้วค่ะเดี๋ยวก็ยาวๆไปเนาะแต่ไหนก็ขอบคุณ
โอ้เริ่มเริ่มละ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  ต้องรอดู ครับ
เอฟ ซี หลายๆได้จ้าเด้อติดตามน้องอ้อย
จ้า ครับผม อืม
โอเค
ฉลองอะไรฉลองกล้วยเหรอ
ไปไหนต่อ ฉลองกล้วยปลาหมึกเราหายไปไหน
ฉลองกล้วยไข่ แล้วก็มีส้มแล้วก็มีปลาหมึกและหมึก
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็เดินสายกินมากันทั้งวันแล้ว
อื มนี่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 เมนูเด็ดเด็ด
ค่ะวันนี้ วันนี้ไปส่งดีวัวกับลุงเด่น
นี่ กับข้าวกับข้าวมี
ข้าวกับข้าวมี
อะไรไม่รู้มีข้าวเหนียวมี
อันนั้นของมื้อเช้าอันนี้ของมื้อเที่ยง
อ่า
อันนี้ของมื้อเย็น
มันเกี๊ยวก็ยังมีเลย
อืมวันเจียวก็มีค่ะ
มันเกี๊ยวก็มี
อืมเอาเดิมนี้นิดหน่อยๆพอเนาะลุงเด่นเนาะ
นี่ ข้างข้างหน้าน้องอ้อยนี่มันเป็นบาร์เทนเดอร์นะมันเป็นที่วางของไว้แบบ
อืม ค่ะค่ะ ที่วางของแบบก้องแก้งก้องแก้งอะไรอย่างเงี้ยอืมเต็มเลยของลุงเด่น
กองแข้งเต็มเต็มนะแต่ว่ามันถ่ายไม่ได้ก็ไม่ต้องถ่ายนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องอ้อยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะค่ะติดตามน้องอ้อยก็
จ้า สู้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 
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจน้องอ้อย
ครับ
แนะนำอย่างหลายๆอย่างจ้ะจนให้น้องอ้อยมามีวันนี้เนาะก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามน้องอ้อย
เยอะ จ้า ครับ น้องอ้อยก็จะนำเสนอผลงานดีๆให้เพื่อนๆได้ติดตามกันไปยาวๆนะครับ
ให้กำลังใจ ค่ะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องอ้อยต่อไปเด้อสู้สู้สู้
ค่ะจังไดก็ ค่ะขอบคุณค่ะจังไดก็ติดตาม
เดือนหน้าฉลองอีกนะน้องอ้อยนะ
ค่ะอะไรอีกหมื่นซับ <laughs> ติดตามหลายๆเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์น้องอ้อยเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ
จ้า ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รอชมคลิปหน้าเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ห้ามเมานะลุงเด่น
อุ้ยวันนี้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้เนาะ
ดูดิฟังเสียงเขาดิแข็งเป๊กเลย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้แต่ไฟ
เสียงยัง
ไฟมันทำงานแล้วนะแวบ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 นะ
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มแล้วไงบาง
เริ่มแล้วแม่ ชมชมบรรยากาศบ้านลุงเด่นนี่หน่อยหน่อย
นี่บางกำลังจะออกแล้วคาราโอเกะก็เตรียมพร้อมแล้วน่ะถังน้ำแข็งก็มาเตรียมแล้วน้อยน่ะ
บรรยากาศมันได้ <laughs> เนี่ยโอ้ ทำแข็ง
เครื่องทำน้ำแข็งทำเองที่บ้านเลยเนี่ย
ค่ะ
คืนนี้ไม่ต้องไปไหน
ต้องไปไหนค่ะโอเคค่ะรอชมคลิปหน้านะคะ
จัดกันยาวๆนี่แหละ ไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ